สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะเบนก็จะมาบอกว่าไม่เพียงแม้แต่กระเป๋านะคะ ที่ได้มีการเปลี่ยนจากการที่ไม่ใช้ hologram นะคะ ก็เป็นตัวไมโครชิปเนาะยังมีการเปลี่ยน tag ของป้ายรองเท้าอีกเนาะคือตัวนี้ก็เป็นรองเท้ายอดนิยมนะคะ ก็เป็น espadrille เนาะมีการเปลี่ยนจากปกติแล้วอะเราจะคุ้นชินกับการสกรีนลงบนตัวหนังเลยอะค่ะ คือตอนนี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะ คือเป็นแบบนี้ค่ะ ก็มีการเป็นป้ายเนาะแล้วก็เอามาเย็บตรงนี้ คือไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ แต่โดยส่วนตัวของเบนแล้วเนี่ย คิดว่าแบบนี้เป็นแบบที่ก๊อปปี้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยมากกว่าแบบเดิม คือแบบเดิมเนี่ยมันจะมีการปั๊มนูนลงไปมันมีน้ำหนักมากกว่าแบบนี้อะค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองบอกละกันว่าความเห็นของเพื่อนๆอะคิดเห็นยังไงกับ ป้ายแท็กแบบแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ